สวัสดีลูกค้าใน YouTube ทุกคนเนาะวันนี้นะคะก็จะมาจัดโปรโมชั่นเนาะหรือว่าลูกค้าคนไหนที่จัดแบบว่าอยากลองสั่งนะคะบอกเลยว่าตอนนี้คือมีโปรโมชั่นนะบอกเลยจะมีสามารถกดเข้าไปดูในเพจได้เลยนะคะเพราะว่าน้องต้าเองนะคะก็จะทิ้งลิงก์ไว้ในใต้คอมเมนต์นะคะคลิปนี้เนาะสำหรับน้อง YouTube คือ YouTube ค่ะถามมาเยอะมากว่าร้านนิต้าเองนะบอกเลยว่าร้านนิต้าเองจะเป็นของจริงแน่นอนเพราะว่าลูกค้ากดเข้าไปดูในแฟนเพจเนาะที่แม่ค้าแบบปักหมุดไว้หรือว่าแม่ค้าทิ้งลิงก์ไว้สามารถกดเข้าไปดูได้เลยนะคะบอกเลยว่าตัวนี้คือเป็นของจริงของแท้แน่นอนนะบอกเลยว่าสต็อกมาแน่นมากสต็อกมาทีละเยอะๆนะคะบอกเลยว่าขายราคาเดิม250เหมือนเดิมนะคะแต่ว่าถ้าสั่งเยอะนะจะมีโปรส่วนลดให้ด้วยเนาะลูกค้าบอกเลยว่าตอนนี้คือโปรโมชั่นเยอะมากลูกค้าคนไหนที่แบบสนใจอยากลองสั่งซื้อนะคะบอกเลยว่า จะมีโปรส่วนลดให้ด้วยเนาะหรือว่าลูกค้าอยากแบบมั่นใจว่าเป็นของจริงไหมไปขอดูบัตรตัวแทนในเพจได้เลยนะคะบอกเลยว่า1แคปซูลเนาะสำหรับน้องคอเซ่ตัวนี้1แคปซูลนะราคา250 บาทนะคะ1แคปซูลมี15เม็ดเนาะลูกค้าบอกเลยว่าตัวนี้1กล่องนะคะคนที่ไม่ดื้อยานะบอกเลยคนที่ดื้อยากับไม่ดื้อยาดูยังไงทักไปหาแม่ค้าได้เลยนะคะคนที่ดื้อยาแนะนำให้ทานวันละ2เม็ดคนที่ไม่ดื้อยานะคะแนะนำให้ทานวันละ1เม็ดพอแล้วเนาะแต่คนที่แบบดื้อยามากๆนะคะก็จะมีแบบน้องดีท็อกเข้ามาเพิ่มด้วยเนาะเพราะว่ามันจะช่วยในเรื่องลดเร็วมากขึ้นคือมันแบบ ไปปรับระบบเผาผลาญของเราด้วยเนาะใครที่ชอบกินเยอะๆบอกเลยว่าแนะนำเลยใครที่แบบอยากคิดอยากลดน้ำหนักนะแบรนด์อื่นคือต้าทานเองคือไม่ลดเลยคือมาทานน้องคอเซ่ตัวนี้คือลดถึงกล้าเปิดบิลมาขายเนาะบอกเลยว่าตัวนี้คือขายดีมากนะคะสต็อกมาทีละพันกล่อง2,000ก็ไม่พอเนาะบอกเลยว่าตอนนี้ใครอยากสั่งนะบอกเลยว่ากดเข้าไปสั่งบอกเลยว่าเป็นของจริงแน่นอนของจริงแน่นอนย้ำเลยนะคะใครที่สั่งดูให้ดีๆบอกเลยว่าไปสั่งร้านอื่นมาต่ำกว่า250อาจเป็นของปลอมเนาะ